จริงถ้าพูดถึงรังนกที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งที่ประเทศจีนเนี่ยแน่นอนที่สุดนะฮะก็คือรังนกดอกบัวคู่นะฮะซึ่งคนจีนเขาชื่นชอบกันมากนะฮะล่าสุดที่โรงงานรังนกดอกบัวคู่เนี่ยเขาทําบุญเลี้ยงพระประจําปีนําโดยดรสุนันทาลีเลิศพันธ์นะฮะประธานกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จากัดรวมถึงคณะผูบ้บริหารและพนักงานครับเดี๋ยวเราไปฟังผูบ้บริหารพูดถึงเรื่องนี้กันสักหน่อยครับ วันนี้เป็นวันดีได้นิมนต์พระอาจารย์ท่านเจ้าคุณวิเชียนโมลีนะคะจากวัดหนังมาทำบุญสวดพระพุทธมนต์นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่โรงงานดอกบัวคู่ลังนกค่ะที่นี่เป็นโรงงานผลิตลังนกนะคะขายทั่วประเทศทั้งประเทศจีนด้วยแล้วประเทศข้างข้าง,างเคียงๆประเทศไทยเรามีบ้านลังนกอยู่ที่ปากพนังสองหลัง นะคะลังนกของเราเนื้อแน่นเรารสชาติดีคุณภาพของลังนกเนี่ยคือมีคอลลาเจนหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลแล้วก็ที่แมคโครโลตัสบีนะคะร้านค้าทุกอย่างลังนกนี้นะคะเป็นของคนไทยนะคะสนับสนุนคนไทยหน่อยนะคะอยากให้คนไทยได้ชิมบ้างนะคะปกติโดยมากนะคะจะส่งออกต่างประเทศหมดค่ะ ขอเชิญนะคะเชิญทุกท่านไปซื้อมารับประทานได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะส่วนใหญ่เนี่ยส่งออกไปขายต่างประเทศนี่ของดีนะฮะคุณแม่บอกมาเองว่าตอนนี้คนไทยก็เข้าหาเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นแล้วนะจะได้ทานกันแล้วนะคะเนื้อแน่นเนื้อเยอะลองดูน้ําหนักข้างโคตก็ได้ท่านจะรู้ว่าเนื้อเยอะจริงๆนะแล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยก็โปรโมชั่นเพียบเลยก็ลองหาซื้อกันได้นะครับค่ะ